น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแสงสว่างในธรรมจะนำพาทุกท่านมารับฟัง ในหัวข้อ กรณียเมตตาสูตร สวดแล้วเทวดารักษา ภูตผีปีศาจไม่รบกวน มีเสน่ห์ เป็นที่รักของเทพ มนุษย์และปีศาจ ก่อนที่จะรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มีเรื่องเล่าว่า ครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ มีภิกษุหมู่หนึ่งประมาณ500รูป รับเรียนพระกรรมฐานในพุทธสำนัก แล้วทูลลาไปเจริญสมณธรรม ในชนบทแห่งหนึ่ง เข้าพักอยู่ในป่าใหญ่ ในป่านั้นท่านว่ามีรุกขเทพเทวดาสิงอยู่ พอพระเข้าพัก พวกเทวดาก็ยังต้องหนีไปอยู่ที่อื่น เพราะพระเป็นผู้ทรงศีล พวกเทวดาได้รับความลำบากมาก ต่างก็บ่นกันต่างๆนานา เดิมก็คิดว่าพระคงจะพักสัก 2-3 คืน แต่พระท่านจะอยู่เจริญสมณธรรม พวกเทวดาปรารถนาจะให้ท่านไปโดยอุบาย จึงแสดงภาพหลอกหลอนต่างๆ ส่งเสียงโหยหวนน่าหวาดเสียว ให้ไอ ให้จาม พระภิกษุเหล่านั้นใจไม่ปกติ หวาดกลัวอยู่ ทั้งไอ ทั้งจาม ก็พากันกลับมาเฝ้าพระพุทธองค์ กราบทูลให้ทรงทราบ พระพุทธองค์ทรงแนะให้ภิกษุเหล่านั้นเจริญเมตตาคือ สวดกรณียเมตตาสูตร แล้วส่งพระเหล่านั้นกลับไปอีก คราวนี้ไปถึง ก็เจริญกรณียเมตตาสูตร พวกเทวดาได้ฟังพระสูตรนี้แล้ว เกิดเมตตาจิตขนขวายเพื่อความสุขของพระภิกษุเหล่านั้น พระภิกษุเหล่านั้นได้สัปปายะ เจริญสมณธรรม บรรลุอรหันต์ เป็นพระอรหันต์ทั่วกัน เพราะเมื่อเรื่องนี้เป็นเหตุจึงมีธรรมเนียมว่าเมื่อเดินผ่านศาลเจ้า หรือศาลเทพารักษ์ที่มีประชาชนนับถือบูชา คนทั้งหลายต้องกราบไหว้ แต่ถ้าเป็นพระภิกษุ ต้องทำสามีจิกรรมเจริญเมตตา คือต้องสวดกรณียเมตตาสูตร แม้คฤหัสถ์ จะเจริญเมตตาด้วยก็ได้ จงถือเป็นธรรมเนียมอยู่บัดนี้ เรียกว่ามนต์ขับผีก็ได้ โดยว่าตามดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ ยัสสานุภาวโต ยักขาเนวะ ทัสเสนติ พิงสนังยัมหิ เจวานุยุนชันโต รตินทิวะมตันทิโตสุขัง สุปติ สุตโตจะปาปัง กินจินะ ปัสสติเอวะ มาทิคุนูเปตัง ปริตตันตัม พนามเห คาถาแผ่เมตตาของหลวงปู่ขาว อนารโยวัดถ้ำกองเพล ศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต แบบย่อ ว่าตามดังนี้ พุทธเมตตัง จิตตังมะมะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมะเมตตัง จิตตังมะมะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆเมตตัง จิตตังมะมะ สังฆะ สังฆานุภาเวนะ ซึ่งหลวงพ่อจรัญท่านก็ให้บทสวดพระคาถานี้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่สามารถท่องจำหมด ก็เอาแต่หัวใจอยู่ตรงท่อนที่ว่า เมตตัญจะ สัพพโรกัสมิง มานะสัมภาวเย อปริมาณัง หลวงพ่อจรัญท่านเคยบอกไว้ว่าเวลาขับรถให้ภาวนาพระคาถานี้ แต่จะสวดเป็นหัวใจก็ได้ ก็คือ เมตตา คุณนางอรหังเมตตา เป็นการแผ่เมตตา สวดแล้วคนก็รัก ผีก็รัก ท่านว่า ขับรถก็บริกรรมไป ท่านว่าปลอดภัยดี ผีสางเทวดาช่วยดูแลปกป้องคุ้มครอง หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านก็พูดเกี่ยวกับบทนี้เช่นกัน ว่าเวลาไปธุดงค์ ขณะปักกลดก็ว่า เมตตัญจะ สัพพโร สัพพโร จะได้ไม่มีอันตราย สำหรับคาถา เมตตัญจะสัพพโรกัสมิง มานะสัมภาวเย อปริมาณัง ที่ใช้สวดก่อนขับรถ หรือระหว่างขับรถ ถือว่าเป็นพระคาถาที่ใช้ในทางเมตตา คือการเจริญเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งโลก อย่าประมาทมิได้ พระคาถานี้ยังปรากฏอยู่ในวรรคหนึ่งของพระคาถากรณียเมตตาสูตรอีกด้วย พระคาถานี้ถือได้ว่าเป็นการแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดา มนุษย์ สัตว์ ดวงจิตวิญญาณ วิญญาณทั้งหลายที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆ ที่เราขับรถผ่านตามถนนหนทาง เมื่อเขาได้รับบุญกุศลแล้ว ก็จะช่วยคุ้มครองให้เราปลอดภัยนั่นเอง จึงควรภาวนาคาถานี้ไปเรื่อยๆ ระหว่างขับรถ ซึ่งนอกจากความเชื่อด้านอานุภาพแล้ว ก็ยังทำให้คนขับรถมีสติอีกด้วย น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำธรรมะและคำสอนมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ